ครับมาเลยครับผมสวัสดีครับปางแยมช่องห้านะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ดสองห้า ของรายการหัวปางแยมออกรายการ สิบโมงเช้าเต็มๆเลยครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ ซอยปิ่นเจริญนี่วันสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่วันเกิดเณรแอร์เรานะครับก็หวังว่าได้มีโอกาสศิษยานุศิษย์อย่างที่แลเห็นนะครับนะนี่คือถั่วและและก็บรรดาของแขกเหลือที่มาร่วมงานกันและก็ศิษยานุศิษย์มากันมากมายทั้งญี่ปุ่นทั้งสิง สิงคโปร์จีนนะครับมากันวันนี้ถั่วและมีวัตถุประสงค์ ร่วมงานอะไรวันนี้ครับมา
ครับก็มันเป็นเรื่องราวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ ไม่ว่าจะเป็นสายใดทิศทางใดก็แล้วแต่ถ้าได้ยินเรื่องราวของการไหว้ครูเนี่ยมันมานานแสนนานมากนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเณรแอร์ก็ไม่ใช่ อาอาจารย์ที่ที่ธรรมดานะใครก็รู้จักกันทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นมาเลสิงคโปร์จีนนะครับเพราะฉะนั้นเราคนไทยเนี่ยผมในฐานะที่ก็แอบเป็นลูกศิษย์นะนะ
ครับ
ก็มา มางานไหว้ครูก็เพราะด้วยความรักความเคารพแล้วก็ท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีเวทมนต์อาคมขลังจริงๆนะครับแล้วก็อยู่ในศีลในธรรม
ครับ
นะเราก็ต้องมาเท่านั้นเองแหละครับไม่มีอะไรมาก
ครับ
ครับผม
มาบ่อยไหมครับที่
เกิดเมื่อไหร่ก็มาเมื่อนั้นนะครับ
โอ้โหดีครับนี่นะโอ้โหนี่สำคัญนะครับท่านนายกถั่วแระได้พูดชัดเจนนะครับ
จัดจัดงานวันเกิดเมื่อไหร่มาเมื่อนั้นแหละครับนะครับปีหนึ่งท่านคงจะจัดหนเดียวแหละ
ครับผม ก็หวังว่า ครับผมนี่เสียงจากท่านถั่วและรายการของเรานะครับถ่ายทอดสดไปยังทั่วโลกนะครับวันนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์กับพี่ใหญ่ผมหน่อยครับแนะนำตัวนะครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เชิญเลยครับผม
สวัสดีครับผมต้นเงินครับ
เจ็ดแปด ลำดับต่อไปนะคะจะ
ตัวแทนของมหัศจรรย์ดงตะเคียนนะครับเดี๋ยวเราก็เชิญอาจารย์ไปวันนี้ผมเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์
ขอเรียนเชิญ อาจารย์ต้นตีศูนย์นะคะ
ครับ
ของเณรแอร์ครับ
ครับ
เป็นที่นับถือมากผมเคารพท่านมากวันนี้วันเกิดได้มีโอกาสได้มา
ค่ะที่มา
งานวันเกิดร่วมพิธีของ
นะคะเนื่องในงานไหว้ครูประ
เณรแอร์ครับขอบคุณครับ
ครับ
จำปีนะคะของ
อาจารย์ต้นครับมีคำถามว่าอาจารย์ต้นหน้าตาคุณพุทธอาจารย์ต้นทำธุรกิจอะไรครับบอกโดยโปรโมทได้นะครับท่าน
ท่านอาจารย์เนแอร์ในปีนี้นะคะเรียนเชิญนะคะ
อ๋อก็เดี๋ยวมีเกินเปิดตัวมหัศจรรย์ดงตะเคียนนะครับที่บ่อพลอยนะครับ
บอกเลยครับบอกเลยฮะ
เดี๋ยวเชิญพ่อแม่พี่น้องไปสักการะไหว้แม่นางตะเคียนอายุ สองพัน ปีมีจำนวน สองพัน กว่าต้นครับเชิญนะครับ
ที่ไหนที่ไหนครับผม
ที่บ่อพลอยกาญจนบุรีครับ
อ๋อ
สนามกอล์ฟบูซัฟไฟครับ
ฮะเวลาใดยังไงครับนะติดต่อยังไงครับ
เดี๋ยวกำหนดอีกทีนะครับผมเดี๋ยวเชิญอาจารย์แอร์อาจารย์ของผมไปครับ
อ๋อครับผมนี่ก็บอกบุญมายังไปทั่วสารทิศนะครับที่รายการนี้ครับเดี๋ยวก็มาฟังจากอ่านะฮะเขาเรียกว่ารักเมืองปทุมนะครับนะฮะ
อ๋อผมสวัสดีครับ ผมพงษ์ครับนะครับ ผมหรือเล้งมังกรวาลีนะครับ ในคุ้มตะเคียนแหละครับ ลองไปดูกัน มีผู้พี่ถั่วและแล้วก็ อ่าเณรแอร์นะครับ อาจารย์เณรแอร์นะครับ เร็วๆนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีอาดามมาร่วมด้วย นะครับ เป็นหนัง ที่ให้โชค ให้ลาภ อภินิหารแล้วก็ได้หา อ่านะครับ ไม่ใช่ผีวิ่งลงโอ่งหรือว่าไงพี่ละ
เจ้าครับ
ไม่รู้ไม่รู้
จะ จะดูทางทางทางช่องไหนครับอาจารย์
อ๋อตรงนี้เดี๋ยวเป็นที่ตกลงกับ อาจารย์แอร์นะครับอาจารย์เณรแอร์นะครับตอนนี้เป็นทีมงานนะครับมีพี่แยมพี่แยมด้วยครับ แยมเข้ายอดนะครับ
แย้มไหนฮะมันมันหลายแย้มนะ
นี่ อ๋อ แยมแยมเอาครับ
ขออภัยนะครับที่อาจจะเป็นคนละแย้มนะครับผมก็ท่านนายกถั่วแระก็พูดกันไปสักสักครู่แล้วนะครับหลาย
ครับ
ทีมงานถ่ายทำภาพยนตร์เลยครับผมรายการถ้าจะดูใน Facebook YouTube ก็
ขอปงหนึ่งอีกคนครับ
อ๋อครับผมขออนุญาตขออนุญาตครับผมรายการขอท้าสด
อ่าสวัสดีครับผมแยมเก้ายอดครับไม่ใช่ชิดแย้มนะครับ
อ่ะพอแล้ว
เดี๋ยวโอ้ที่คุณเห็นสัมภาษณ์นานจัง ครับผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่มางานวันเกิดอาจารย์ของผมเณรแอร์อาจารย์ผู้ที่นับถือของผม และเนี่ยพี่ต้นทำงานกรมป่าไม้ครับ
อ๋อ
เกี่ยวกับนางตะเคียน
อ๋อครับ
โอ้มีพันพันต้นเลยครับในสวนเขา
อ๋อพี่ของพี่ต้นใช่ไหม
เนี่ย ใช่ผมไปมาแล้ว แค่ต้นเดียวผมก็หัวโกนแล้วเนี่ยสองคนเนี่ยเอาไว้พบกัน
อ่าเดี๋ยว
จะติดต่อทางด้านไหนครับผม
ติดต่อทางด้านไหนครับ
เดี๋ยวผมต้องอยู่
อ่าเอาแบบตามที่เขาบอกอะ
เดี๋ยวอาจารย์ต้นขออนุญาตครับผม ติดต่อทางด้านไหนครับผม
ครับติดต่อไปที่ทางสนามกอล์ฟบูซัฟไฟ
อือฮึ
หน้าสนามกอล์ฟเลยครับ
อืม
ไปเยี่ยมชมได้ครับที่บ่อพลอยกาญจนบุรีครับผม
อ๋อครับสั้นๆนะครับมีความหมายครับอ่าครับผม
ผมขอฝากภาพยนตร์เรื่องเราโคตรระห่ำแดนเถื่อนด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครไปสัมภาษณ์ผู้กำกับด้วยนะครับพี่ดามด้วยครับ
ครับผมได้ครับวันนี้ก็ เอาละนะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ท่านมีส่วนนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่ดามดัชกรนะครับวันนี้ก็ค่อนข้างจะมาร่วมงานในวันเกิดของเณรแอร์เรานะครับก็หวังว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะครับนะฮะตอนนี้ถ่ายทอดสดอยู่นะครับเห็นหน้าตา รูปหล่อนะครับแต่ไม่เป็นพระเอกสักทีนะฮะอยากจะให้เป็นพระเอกเหลือเกินผมดูหนังตั้งแต่สมัยก่อนครับผมวันนี้มาวัตถุประสงค์เรื่องอะไรครับผม
ครับ
ก่อนครับ
โคตรระห่ำแดนเถื่อน
อ่าฮะ
สิ่งที่สำคัญที่สุด ผมได้เล่นเป็นพระเอกนะครับ
อืม
เป็นนายอำเภอมือปราบ
ครับ
นะครับ อืมแล้ว และผู้กำกับ ผู้กำกับนี่เขาก็เป็น เป็นนายอำเภอเหมือนกันแต่มาคนละถิ่น
ครับ
มาเจอกัน เขาคิดว่าผมนี่เป็นโจร
โอเคครับ
ที่แท้ที่แท้ที่แท้เขามาเพื่อเพื่อจะมาสืบ
ครับครับผม
รู้ว่าไม่ใช่ รู้ว่าไม่ใช่เป็นเป็นโจรตอนนี้เป็นคนดี
ครับ
เขาก็เลยให้อภัย
โอเคได้ได้ได้ครับผม
อ่า ครับ
ครับ
เป็นเป็นหนังหนังไทย ที่มาแปลก
ครับผม
มาแปลก
โอ้ขอบพระคุณมากครับผมเยี่ยมจริงๆครับโอเคครับครับผมรายการ ไปแล้วครับไปไปแล้วครับ โอเคแล้วครับขอบพระคุณมากครับผม